สวัสดีครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการอธิบายเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับ ชนิดของเซ็นเซอร์เป็นแบบ Resistive Soil Moisture Sensor นะครับ วัสดุที่ใช้ทำในส่วนของง่ามแบบนี้นะครับ จะเป็นวัสดุ ที่จะถูกการกัดกร่อนจากสารต่างๆในดิน แม้จะไม่มีการเปิดใช้งาน การสัมผัสของน้ำจะเร่งให้การเกิดสนิมเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ จะเป็นการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ การทำงานของเซ็นเซอร์วัดความชื้นนั้น รับค่าโดยการนำเข้าด้านปลายของทั้งสองง่ามนี้นะครับ ของเซ็นเซอร์แทงลงไปในพื้นที่ ที่เราต้องการวัดความชื้น เมื่อด้านปลายสัมผัสกับความชื้นในพื้นที่ที่เราพิจารณานั้น จะได้รับสัญญาณแบบอนาล็อกนะครับ ส่งไปตามสาย ไปที่เครื่องแปลงสัญญาณนะครับ คือ moisture sensor ตรงนี้นะครับ จะรับสัญญาณแบบอนาล็อกมานะครับ แล้วกลายเป็นตัวเลขออกไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อแสดงผลที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตามที่ได้เขียนโค้ดการทำงานไว้ ในกรณีที่อ่านค่าความต้านทานได้น้อย ก็แปลว่ามีความชื้นในดินมาก หรือดินชุ่มชื้นไม่ต้องรดน้ำ ในกรณีที่อ่านค่าความต้านทานได้มาก ก็แปลว่า มีความชื้นในดินน้อยหรือดินแห้งอาจต้องรดน้ำครับ และเซ็นเซอร์ชนิดที่ใช้สามารถอ่านค่าได้ 2 แบบคือ 1. อ่านค่าแบบอนาล็อกครับ คือต้องอ่านค่าความชื้นและให้ค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1024 ครับ 2. อ่านค่าแบบดิจิตอลครับ โดยเปรียบเทียบกับค่าที่ตั้งไว้ ถ้ามากกว่าก็ให้เป็น High ครับ ถ้าต่ำกว่าก็ให้เป็น Low
สำหรับวงจรวัดความชื้นจะประกอบไปด้วย 1 คือ Arduino นะครับ คือกล่องนี้ครับ Arduino 2 คือตัวรับสัญญาณ คือตัวนี้นะครับ 3 คือ Moisture Sensor คือแผงเล็กนี้นะครับ 4 คือสายรับสัญญาณ คือสายที่ต่อกับเดินสัญญาณนะครับ 5 คือหลอดไฟ LCD นะครับ 6 สาย USB 7 คือ Output จะใช้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ต่อไปวิธีการต่อคือเราจะต่อ Arduino กับ Moisture Sensor ก่อนนะครับ คือเราจะเอาฝั่ง Analog คือฝั่งนี้นะครับ ต่อกับ Moisture Sensor ตัวนี้ เราจะต่อแบบใช้ฝั่งของ Analog ใช้ตัวช่อง 5 โวลต์นะครับ ของ Arduino ต่อกับ VCC ของ Moisture Sensor นะครับ และกาวของ Arduino ต่อเข้ากับกาวของ Moisture Sensor แล้วก็ช่อง 5A ของ Arduino นะครับ คือช่องนี้ต่อกับ ตัว Analog Pin ของ Moisture Sensor นะครับ ต่อไปเราจะมาต่อตัวรับสัญญาณกับเข้ากับ Moisture Sensor นะครับ จะต่อตัวนี้เข้ากับ Moisture Sensor แล้วก็จะเอาสาย ส่งสัญญาณมาต่อที่ปลาย ของรับสัญญาณต่อเข้ากับ Moisture Sensor เป็น 2 สายนี้นะครับ สองสายนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะต่อหลอด LED เข้ากับ Arduino นะครับแล้วคือเราจะใช้ฝั่งของดิจิตอล ของ Arduino นะครับ คือฝั่งนี้ ต่อเข้ากับหลอด LED ใช้ 2 สาย เราจะใช้ ช่องกาวและช่องที่ 4 นะครับ ต่อเข้ากับหลอด LED ครับ จะได้เป็นประมาณนี้ครับ และสุดท้ายเราก็พอเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยเราจะต่อเอา Arduino เนี่ยต่อสาย USB เข้า output คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เพื่อรอการแสดงผลนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของโปรแกรมการเขียนโค้ดนะครับ ที่ int LED 1 เท่ากับ 4 นะครับ ก็คือว่าเราจะต่อไฟ LED 1 ที่ขาที่ 4 ของ บอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็ที่ void setup นะครับ ก็คือ จะเป็นฟังก์ชัน setup ค่าต่างๆ ปิดเปิดการทำงานครั้งแรกนะครับ แล้วก็ที่ pin mode นะครับ LED 1 output นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว LED 1 นะครับ เป็น output แล้วก็ที่ serial begin 9006 นะครับ ก็คือว่าเราจะ เอาไว้เซตค่าแสดงผลออกทางหน้าจอ serial monitor นะครับ ของบอร์ด 9006 แล้วก็ void loop นะครับ จะเป็นฟังก์ชัน loop คำสั่ง int sensor value นะครับ เท่ากับ analog read A0 นะครับ ก็คือกำหนดค่าเซนเซอร์ไว้ที่ขา A0 คือที่เราต่อจากตัวเซนเซอร์มาเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ if sensor value มากกว่าเท่ากับ 600 และ sensor value น้อยกว่าเท่ากับ 800 นะครับ ก็คือว่าจะเป็นการกำหนดเงื่อนไขว่าถ้า เซนเซอร์วัดค่าได้มากกว่าหรือเท่ากับ 600 แต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับ 800 นะครับ ก็คือจะเป็นการแสดงออกทาง Serial Monitor นะครับ ก็คือ Serial Print Lon Sensor Value ส่วน Digital Write LED 1 High นะครับ คือถ้าวัดค่าแล้วได้เงื่อนไขตามนี้นะครับ ก็ จะแสดงค่า LED ก็คือไฟจะติดนะครับ ส่วน else ก็ที่ Serial Print Lon Sensor Value กับส่วนนี้นะครับ จะเป็น ว่าถ้าไม่ตรงเงื่อนไขด้านบนของ if นะครับ จะแสดงค่าออกแค่ทาง Serial Monitor นะครับ แต่ว่า ไฟจะไม่ติดนะครับ แล้วก็ที่ delay 1000 นะครับ ก็คือว่าใน loop นี้นะครับ จะวน loop ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ
การแสดงผลของจอนะครับ การแสดงผลของอุปกรณ์วัดความชื้นในดิน ถ้าดินมีความชื้นหรือว่าดินที่มีน้ำ จะทำให้หลอดไฟที่ต่อกับวงจร Arduino ติด โดยมีค่าความชื้นในดินอยู่ในช่วง 600 ถึง 800 หลอดไฟจะติดโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อแสดงให้ผู้ใช้งานทราบว่าดินที่วัดมีความชื้นอยู่ในค่าสูง ในกรณีที่หลอดไฟดับ จะแสดงว่าความชื้นในดินมีค่าน้อยกว่า 600 นะครับ ค่าความชื้นที่วัดได้จะแสดงในโปรแกรม Arduino นะครับ ที่แสดงผลเป็นแบบตัวเลขหรือถ้าอยากจะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล ต้องหาตัวแสดงผลแบบดิจิตอลมารองรับการแสดงนะครับ ในส่วนของ Error อาจจะเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะครับ เช่น จากการต่อสายวงจรผิด การกำหนดค่าในการเขียนโค้ดผิดไปจากความจริงนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทดลองครับ เมื่อเลขน้อยนะครับ จะสามารถบอกได้ว่าดินมีความชื้นมากนะครับแล้วถ้าเลขบนจอนะครับ มีค่ามาก จะสามารถบอกได้ว่าดินมีความชื้นน้อยนะครับ
จากการทดลองนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่าเซนเซอร์ของเรารับความชื้นตามค่าของมันตามความจริง ซึ่งคือในโปรแกรมเราเขียนไว้ว่าเซนเซอร์จะเปิดไฟเมื่อได้รับความชื้นอยู่ที่ค่า 600 ถึง 800 เนี่ยครับ เราก็จุ่มแตะบริเวณที่เปียกนะครับ ที่มีความชื้นในค่า 600 ถึง 800 ไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเราเอาเซ็นเซอร์ชูขึ้นสัมผัสกับอากาศ ที่ output ก็จะแสดงค่าที่1,000 ไฟก็จะไม่ติดเพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วง 600 ถึง 800 หรือเราอยู่ในที่เปียกที่น้อยกว่าค่า 600 ถึง 800 ตอนนี้ output แสดงค่าที่ 240 ครับ ติดขึ้นนะครับ เราจึงสรุปได้ว่าเซนเซอร์ของเรามีการวัดค่าความชื้นที่ถูกต้องนะครับ แต่มีการ error ที่ประมาณอยู่ในช่วงประมาณ 5% ครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้เหมาะที่จะใช้ใน smart farm หรือฟาร์มควบคุมความชื้นที่ต้องการควบคุมความชื้น ให้เหมาะสมกับมาตรฐานของฟาร์มในประเทศไทย และสามารถเก็บรักษาอาหารที่ต้องการเก็บรักษาให้อยู่ในขอบเขตที่เก็บรักษาเพื่อให้อาหารมีอายุได้นานขึ้น โดยระบบควบคุมความชื้นนั้น ยังสามารถนำไปใช้ในการเพาะปลูกในโรงเรือนเพาะปลูกพืช แบบไร้ดิน แบบการทำความเย็นด้วยวิธีการระเหยของน้ำ รวมถึงสเปรย์ละอองน้ำแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะใช้ในการควบคุมความชื้นสัมผัสภายในโรงเรือนเพาะปลูกให้อยู่ที่เฉลี่ย 80.54% และให้ระบบสเปรย์ละอองน้ำทำงานนะครับ และมีการนำไปใช้ประโยชน์อีกมากมายครับ ขอบคุณครับ